คุณนาถยาครับมีรางวัลอะไรอีกไหมครับ
ค่ะมีอีกสามรางวัลนะคะเป็นรางวัลเกี่ยวกับเสียงทั้งสิ้นเลยค่ะ รางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยม รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยม และเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ
ครับรางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อดังนี้ครับ ห้องบันทึกเสียงรามอินทราภาพยนตร์เรื่องอุบัติเหตุ ห้องบันทึกเสียงสยามพัฒนาฟิล์มภาพยนตร์เรื่องพ่อปลาไหลแม่พังพร ห้องบันทึกเสียงรามอินทราภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมครับผู้เชิญเกียรติบัตรได้แก่ คุณเพ็ญพิสุทธิ์ครับ คุณส้มโอมาแล้วครับ
ส้มเช้งเฉยๆนะคะ
ครับ
รางวัลดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับเสนอชื่อคือ Butterfly Music Production จากภาพยนตร์เรื่องรักแรกอุ้มค่ะ จรัญมโนเพชรและดำรงธรรมพิทักษ์ จากภาพยนตร์เรื่องเขาชื่อการ จำรัดเสวตาพรจากภาพยนตร์เรื่องอุบัติเหตุ ผู้เชิญเกียรติบัตร ของเรานะคะ คือคุณพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์ค่ะ
คุณตั้มมาแล้วนะครับ ผมต้องบอกชื่อเล่นด้วยนะฮะ
ตั้มกับโอเข้ากันเลยนะคะ
ตั้มกับส้มโอฮะ รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อคือคือคุณจรัญมโนเพชรจากภาพยนตร์เรื่องเขาชื่อการ คุณชาลีอินทรวิจิตรจากภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม คุณชายมีคุณสุดจากภาพยนตร์เรื่องคนกลางเมือง ผู้เชิญเกียรติบัตรได้แก่ คุณวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้งครับ
และผู้ที่ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรและช่อดอกไม้เป็นดาราหญิงอาวุโสซึ่งพวกเราทุกๆคนในวงการก็ได้เคารพอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ครับในอดีตเธอเป็นดาราเจ้าบทบาทมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่สร้างชื่อเสียงเช่นภาพยนตร์เรื่องการะเกดเกียรติศักดิ์หันเสือจำเลยรักข้างคนร้ายเสน่หาอุ้ยเยอะเลยครับจำไม่ได้ฮะ
ค่ะ
เยอะครับ
แล้วท่านก็ได้รับตุ๊กตาทองดารานำแสดงฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดจากภาพยนตร์เรื่องดวงตาสวรรค์ และดาราประกอบฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องเงินเงินเงินในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกค่ะ
ท่านผู้นี้คือ คุณพิศมัย วิไลศักดิ์ครับ
รางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยมได้แก่ ห้องบันทึกเสียงรามอินทราจากภาพยนตร์เรื่องอุบัติโหดค่ะ ค่ะมี
รางวัลดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลดนตรีประกอบประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ Butterfly Music Production ครับ จากภาพยนตร์เรื่องรักแรกอุ้ม
บินมาเลยนะคะ
บินมาเลยนะครับ รู้ว่าบริษัท Butterfly แน่นอนครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ ชายมีคุณสุดจากภาพยนตร์เรื่องคนกลางเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณพิศมัย วิไลศักดิ์ครับ
ค่ะ